สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นักเรียนก็ต้องมาขึ้นเรื่องใหม่นั่นก็คือเรื่องการแก้สมการลอการิทึมค่ะ ซึ่งการแก้สมการลอการิทึมนะคะ เราก็คือจะอยู่ในรูปของล็อกที่มันเป็น x เนาะแล้วมันก็มีหลาย ๆ รูปแบบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะต้องใช้หลักการอะไรบ้างในการแก้สมการลอการิทึมค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ นักเรียนครูก็จะพานักเรียนไปทบทวนกันก่อนเลยนะคะว่า ถ้าเรามี log x ฐาน a แบบนี้ค่ะ นักเรียนต้องจำได้แล้วต้องแม่นแล้วนะคะว่า x ของเราเนี่ยจะต้องเป็นจำนวน จริงบวกค่ะ แล้วก็ไม่เป็นศูนย์ค่ะ เขียนได้เลยนะคะว่า 1x ของเรา ลากมาแบบนี้ แล้วก็ไปแตกออกแบบนี้ดีกว่าx ของเราค่ะ จะต้องเป็นจำนวนจริงบวกค่ะ พูดง่ายๆหลังล็อกอะนะคะ หลังล็อกเนาะ เป็นจำนวนจริงบวกค่ะ แล้ว x เนี่ยตรงเนี้ยต้องไม่เป็นศูนย์ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราแก้สมการออกมา ปรากฏว่า x ตรงเนี้ยถ้ามันเป็นลบหรือว่าเป็นศูนย์เราก็จะไม่ใช้เลยนะคะ โอเค ไม่เป็นศูนย์ในขณะเดียวกันค่ะ ถ้า a ด้านล่างตัวนี้นะคะ a ด้านล่างตัวนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็คือเขาจะเป็นจำนวนจริงบวกค่ะ ดูเงื่อนไขดีๆนะ เพราะว่า สมการนะคะมันก็จะต้องแบบมีตัวที่ใช้ได้แล้วก็ตัวที่ใช้ไม่ได้ โดยที่เราจะเอาเงื่อนไขตรงนี้นะคะ ไปตรวจสอบคำตอบที่เราได้มา ทุกครั้งนะคะที่เราจะต้องแก้สมการแล้วนะคะ เฉพาะ ทุกเรื่องอะค่ะต้องมีการแทนค่า แต่เรื่องนี้สำคัญมากนะคะ บางค่าแทนเข้าไปแล้ว มันก็ไม่มีความหมายนะคะ ดังนั้นเนี่ยนักเรียนจำเป็นจะต้องรู้เงื่อนไขเหล่านี้นะคะอ่ะนี่ก็คือเงื่อนไขของฐาน A ค่ะ ดังนั้นเนี่ย สมการค่ะก็คืออาจจะเป็นไปได้ถ้าเป็น x ค่ะหลังล็อกเนี่ยต้องมากกว่า0นะคะโดยที่เป็นจำนวนจริงบวกพูดง่ายๆเลยก็คือว่าหลังล็อกต้องมากกว่า0นั่นก็คือตรงนี้นั่นเองนะคะหลังล็อกมากกว่า0ส่วน a เนี่ยนะคะเขาจะต้องไม่เป็นจำนวนจริง เป็นจำนวนจริงบวกค่ะพูดผิดค่ะแล้วก็ไม่เป็น1แล้วก็ไม่เป็น0นะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน หลักการในการแก้อสมการลอการิทึมค่ะมีดังนี้ค่ะครูสรุปออกมาเป็นรูปแบบที่1ค่ะรูปแบบที่1ก็คือด้านหนึ่งของสมการอยู่ในรูปของลอการิทึมอย่างเช่นรูปนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าข้างหนึ่งเนี่ยตรงนี้มีล็อกอยู่แต่ข้างนี้ไม่มีล็อกก็เลยบอกว่าถ้าสมมติว่ามันมีรูปแบบด้านหนึ่งของสมการที่อยู่ในรูปลอการิทึมค่ะให้นักเรียนแก้โดยการแปลงรูปกลับไปอยู่ในรูปของเลขยกกำลังนะคะดังนั้นเนี่ยยังจำได้ไหมว่ามันคือล็อกของคำตอบนะคะล็อกของคำตอบดังนั้นตัวนี้ก็เลยเป็น x เท่ากับฐานของ x โปจะเป็นฐานของล็อกด้วยดังนั้นตัวนี้เป็นฐานใช่ป่ะเท่ากับ3ยกกำลัง5แค่นั้นเองนะคะดังนั้นข้อนี้ค่ะก็เลย x ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ3กำลัง5 3กำลัง5ตอบเท่ากับ4 243 ค่ะ นี่คือรูปแบบที่ 1 ถ้ามี x ข้างเดียว พยายามจัด x ให้อยู่พยายามถ้ามีล็อกข้างเดียวขอโทษค่ะ ถ้ามีล็อกข้างเดียวนะคะ พยายามจัดรูปให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลัง แล้วก็แก้สมการออกมา นี่คือตัวอย่างที่ 1 มาดูตัวอย่างที่ 2 ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 ก็ยังเป็นแบบแรกอยู่นะคะ ก็คือว่ายังมีล็อกที่อยู่ในข้างเดียวอยู่นะคะ เนี่ยมีล็อกอยู่ในข้างเดียว แต่เมื่อกี้ตัวอย่างที่ 1 นะคะ x จะอยู่หลังล็อก เห็นปะ x จะอยู่หลังล็อกอยู่ในตำแหน่งนี้ แต่ในขณะเดียวกันตัวอย่างที่ 2 ค่ะ x เขาอยู่ที่ฐาน เห็นไหมมันเริ่มแตกต่างกันแล้วนะ เพราะ x อยู่ที่ฐานค่ะนักเรียนอย่าเพิ่งตกใจ ใช้หลักการเดิมก่อนค่ะ ถ้ามีล็อกอยู่ข้างเดียวนะคะ ดังนั้นค่ะ นักเรียนดูก่อนนะ x ที่ได้ออกมาเป็น 243 ไปดูกับเงื่อนไขที่เราทบทวนเมื่อกี้ค่ะ x เป็นจำนวนจริงบวกไหมและไม่เป็น0ถ้าไม่เป็น0ก็คือตอบได้เลยนะคะ อันนี้ก็เลยตอบ x เท่ากับ 243 เช็คเงื่อนไขด้วยนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ข้อนี้นะคะ เงื่อนไขเขาก็คือต้องเป็นจำนวนจริงบวก ใช่ปะไม่เท่ากับ 1 แล้วก็ไม่เท่ากับ0นะคะ ดูเงื่อนไขดีๆ ดังนั้นถ้านักเรียนแก้ออกมาแล้วมันเป็น 1 หรือเป็น 0 ก็เราจะไม่ตอบนะคะอ่ะข้อนี้ค่ะพอเรารู้เงื่อนไขแล้วนะคะ เราก็ถึงมันจะเป็นฐานก็เถอะเราก็ยังจัดสมการในรูปแบบเดิม เหมือนเดิมค่ะล็อกของคำตอบ ดังนั้นคำตอบเขาก็คือรากที่ 3 ของ 25 ฐานของ expo จะเป็นฐานของล็อกด้วยนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้ามันเป็นแบบนี้ค่ะ วิธีการก็คือนักเรียนจะต้องหาคอรนอค่ะมายกกำลังเพื่อให้เลขยกกำลังมันหายออกไป ในที่นี้ก็คือมี 6 ค่ะ ก็เลยยกกำลัง 6 ทั้งสองข้างค่ะ ยกกำลัง 6 ทั้งสองข้างนะคะ ข้อนี้นะคะนักเรียนก็ยกกำลัง 6 ไปเลย แบบนี้นะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าพอครูยกกำลัง 6 เข้าไปแล้วเนี่ยไอ้25เนี่ยค่ะ มันเป็นรากที่ 3 เนาะดังนั้นตรงนี้ก็กลายเป็น 25กำลัง1ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง 6 ค่ะ เท่ากับ x เศษ1ส่วน6ยกกำลังเศษ1ส่วน6ทั้งหมดยกกำลัง 6 ค่ะ 6 ตัดกันนะคะตัวนี้ก็เลยกลายเป็น 25กำลัง2เท่ากับ x ค่ะ ดังนั้น x ก็เท่ากับ 625 ค่ะ x ตัวนี้เราบอกว่าต้องมากกว่าต้องเป็นจำนวนจริงบวกใช่ปะดูเงื่อนไขเมื่อกี้นี้ ต้องเป็นจำนวนจริงบวก เป็นอะไรอีกไม่เท่ากับ 1 ไม่เท่ากับ 0 ตัวนี้เท่ากับ 625 เพราะฉะนั้นตัวนี้ตอบได้เลยค่ะว่ามันคือ 625 นะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ ตัวอย่างที่ 3 นักเรียนมองตัวนี้ค่ะ มองทั้งก้อนนี้เปรียบเสมือน x มันก็คือเป็น log x ฐาน 2 เท่ากับ 1 ดังนั้นเราก็ยังใช้หลักการเดิมนะคะ เพราะว่า log มันยังอยู่ข้างเดียวกันอยู่นะคะ ดังนั้นก็คือจับก็คือเป็น log ของคำตอบค่ะคำตอบเขาก็คือ x ก็คือก้อนนี้มามองเป็น x แล้วใช่ปะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยจับเป็น log 4 ค่ะ log ฐาน 4 log x ฐาน 3 เท่ากับ ฐานของ x โปจะเป็นฐานของ log ด้วย ดังนั้นก็เลยเท่ากับ 2 ยกกำลัง แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ นักเรียนก็ ทำอีกหนึ่งครั้งค่ะ นักเรียนก็มองตัวนี้ค่ะ มองก้อนนี้เปรียบเสมือน x ตัวเดียวใช่ไหมคะ นักเรียนก็ล็อกของคำตอบ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราตรงนี้ก็คือกลายเป็น log x ฐาน 3 เท่ากับฐานของ x โป ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นฐานของ log ด้วย 2กำลัง 1 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ 2 นะคะ ก็กลายเป็น 4 ยกกำลัง 2 นะคะ อ่ะพอได้แบบนี้แล้วก็ทำอีกหนึ่งครั้งค่ะทำอีกหนึ่งครั้งนะคะ นักเรียนก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะ ล็อกของคำตอบก็คือล็อกของ x ฐานของ x โปก็กลายเป็น 3 ยกกำลัง 16 ค่ะ ข้อนี้ค่ะ 3 ยกกำลัง 16 เท่าไหร่ก็ไม่รู้นักเรียนตอบแบบนี้ก็ได้ค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่า x เนี่ยมันไม่เป็น x มันอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ โดยที่มีเงื่อนไขก็คือต้องเป็นจำนวนจริงบวก แล้วก็จะต้องไม่เป็น0นะคะ ดังนั้นเนี่ยสองอันนี้ก็คือตรงเงื่อนไขของ x แล้ว ข้อนี้ก็เลยตอบ3กำลัง 16 ได้เลย มาดูตัวอย่างที่ 4 บ้างค่ะ ตัวอย่างที่ 4 อาจารย์อันนี้มีล็อกสองข้าง แต่นักเรียนคะ ทั้งสองข้างนี้มันเป็นล็อกที่มีฐานเดียวกัน แต่อาจารย์บอกว่าด้านใดด้านหนึ่งเป็นในรูปล็อก นักเรียนอันนี้ถ้าเราย้ายมาลบเราจะใช้สมบัติล็อกเข้าช่วยได้ มันก็จะกลายเป็นเหลือล็อกตัวเดียวแล้วไง อ่ะลองดูนะ นักเรียนย้ายมาก่อนค่ะ ก็กลายเป็นล็อก x บวก1ค่ะ ลบกับล็อก x เท่ากับ 1 แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราใช้สมบัติของล็อกค่ะ ที่ผลต่างของล็อกจะเท่ากับล็อกของผลหารนะคะ ดังนั้นข้อนี้นะคะนักเรียนก็จะกลายเป็นล็อกของ x บวก1ค่ะ ส่วนด้วย x แล้วจับเท่ากับ 1 จ้า เสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ ใช้อะไรเข้าช่วยเอ่ย ใช้อะไรเข้าช่วยคะ อ่ะ จัดการต่อเลย ล็อกของคำตอบใช่ไหมคะ ก็คือเป็น x บวก1ส่วน x เท่ากับ 10 เท่ากับ 10 นะ ดังนั้นก็ใช้อันนี้ก็กลายเป็น x บวก1เท่ากับ 10x ค่ะ ย้ายมาค่ะ ก็กลายเป็น 1 เป็น 9 เนาะย้าย x เป็นลบค่ะ ก็เหลือเป็น 9x ค่ะ ดังนั้น x ก็เลยตอบเท่ากับ1ส่วน9ค่ะ มันไม่เป็น1ไหมเนาะ x มันอยู่หลังล็อกนะคะ x ไม่เป็น 1 แล้ว x ก็ต้องไม่เท่ากับ0นะคะ ดังนั้น x เป็น1ส่วน9ได้ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ มาดูข้อนี้บ้าง แต่ข้อนี้ใช้เป็นผลบวกนะคะ ดังนั้นแต่นักเรียนสังเกตเห็นนี้ปะเหมือนมันสลับกันอยู่อะค่ะ ระหว่าง2ตัวนี้ นะคะ แสดงว่า ตัวนี้ค่ะ เราต้องใช้สมบัติล็อกเข้าช่วยนะคะ เราต้องทำให้มันเป็นฐานเดียวกันก่อนนะคะ อย่างข้อที่ 4 เมื่อกี้มันเป็นฐานเดียวกันแล้ว เราเลยใช้สมบัติล็อกได้เลย แต่ข้อนี้ค่ะ มันยังไม่เป็น ฐานเดียวกัน ดังนั้นก็ต้องปรับก่อนนะคะ เรามี ตัวนี้ที่บอกค่ะว่าถ้าสมมติว่าเราต้องการเปลี่ยนล็อก เช่นเรามีล็อก X log b ฐาน a แล้วกันเนาะ log b ฐาน a ถ้าเราจะสลับ a กับ b มันก็จะกลายเป็นเศษ1ส่วน log a ฐาน b แบบนี้ค่ะ ก็คือสลับกันแล้วเป็นเศษส่วน ทีเนี้ยถ้ามันเป็นแบบนี้นะคะ 2 ตัวนี้สลับกัน เราก็เลยต้องให้ค่ะ มีการสมมุติค่ะ โดยการให้ a ค่ะ เท่ากับ log x ฐาน 3 เพราะฉะนั้นค่ะ เพราะฉะนั้น เศษ1ส่วน a มันก็คืออะไรคะ เศษ1ส่วน log x ฐาน 3 นะคะ ดังนั้นจากโจทย์ข้างบนค่ะ นักเรียนจะกลายเป็น a บวก1ส่วน a เท่ากับ10ส่วน3นะคะ เพราะว่าเราเปลี่ยนแล้วไง นะคะอ่ะก็จะกลายเป็น a กำลัง2บวก1ค่ะ ส่วน a เท่ากับ10ส่วน3เสร็จแล้วก็ใช้การคูณไขว้ค่ะ ก็กลายเป็น 3a กำลัง2บวก3เท่ากับ 10a ย้ายไปค่ะ เป็น 3a กำลัง2ลบ 10a บวก3เท่ากับ0แยกออกเป็น2วงเล็บค่ะ นักเรียนจะได้เป็น 3a a แล้วก็3ค่ะ ทั้งหมดเป็นลบนะคะ1ด้วย ลืม1ตัวนี้ นะคะ ลบ1โอเคนะคะจับเท่ากับ0ดังนั้น a ของนักเรียนค่ะก็จะได้เป็น1ส่วน3กับ3ค่ะ ทีนี้1ส่วน3กับ3แต่ a ของเราค่ะสมมุติให้เป็นอะไรเอ่ยอย่าลืมแทนค่ากลับเข้าไปด้วยนะคะเราจะได้ a เท่ากับ3กับเศษ1ส่วน3แต่เราอะค่ะกำหนดให้ a เนื่องจากเราให้ a นะคะเท่ากับ log x ฐาน3ทีนี้เราต้องทำการแทนค่าเข้าไปนะคะก็คือ เราแทน a เท่ากับ3ลงไปนะคะก็จะกลายเป็น log x ฐาน3เท่ากับ3ค่ะดังนั้นเราก็จับการ log ของคำตอบค่ะจะเท่ากับ ฐานของ x โปจะเป็นฐานของ log ด้วย x ตัวแรกก็เท่ากับ27ค่ะ ต่อมาค่ะ x ตัวที่2ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะก็คือให้เราก็แทน a ค่ะ เท่ากับเศษ1ส่วน3หรือมันก็คือ3กำลังลบ1นั่นเอง นะหรือใครจะเอา1ส่วน3ก็ได้เอา1ส่วน3ก็น่าจะเข้าใจกว่าค่ะอ่ะทีนี้ก็ลองเขียนค่ะดังนั้นตรงนี้ก็กลายเป็น log x ฐาน3เท่ากับเศษ1ส่วน3ค่ะก็ลองกลับกันดูค่ะ log ของคำตอบค่ะฐานของ x โปจะเป็นฐานของ log ด้วยดังนั้น x ก็เลยได้เท่ากับ square รากที่3ของ3ค่ะทีนี้มันก็คือ2คำตอบนี้นะคะ x มันก็คืออยู่หลัง log ใช่ไหม หลังล็อกก็คือห้ามเป็น2กรณีคือ ต้องเป็น2กรณีค่ะคือเป็นบวกกับอีกอันนึงก็คือห้ามเป็นอะไรคะ ห้ามเป็น เอาแล้ว ห้ามเป็นอะไรลูก ห้ามเป็น0ค่ะต้องไม่เป็น0ทีเนี้ย x ของเราเนี่ยมีตัวหนึ่งเท่ากับ27อีกตัวหนึ่งเท่ากับ รากที่3ของ3ดังนั้นก็ตอบ2ตัวเลยค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะตอบ x เท่ากับ27กับรากที่3ของ3ค่ะ รูปแบบที่2นะ รูปแบบที่2นะคะนักเรียนจะเห็นว่ามันหมายความว่าถ้าเรามีล็อกทั้งสองข้างแบบนี้นะคะแล้วฐานก็ดันเหมือนกันอีกเราจะใช้วิธีการเราเรียกว่าปลดล็อกทิ้งค่ะปลดล็อกทิ้งแบบนี้นะคะพอปลดล็อกทิ้งก็คือเราจะเหลือแล้วก็จับหลังล็อกมาเท่ากับได้เลยค่ะเป็น x กำลัง2เท่ากับ x แบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็ย้ายมาอยู่ข้างเดียวกันค่ะ เท่ากับ0ดึง x ออกนะคะ x ลบ1เท่ากับ0ดังนั้นค่ะ x ก็จะเท่ากับ0แล้ว x ก็เท่ากับลบ1ค่ะแต่จากเงื่อนไขค่ะหลัง x ตัวนี้ต้องเป็นอะไรบ้างลูก ต้องเป็นบวกถูกต้องไหมคะและอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือว่าเขาจะต้องไม่เท่ากับ0ดังนั้นค่ะข้อนี้ตอบ x แค่ตัวเดียวคือ x เท่ากับ1ค่ะ นะคะข้อนี้นะคะทุกครั้งนักเรียนจะต้องพิจารณาตลอดเลยนะคะสำหรับเงื่อนไขของล็อกนะคะอ่ะมาดูค่ะนักเรียนเปิดชีตในหน้าที่44ค่ะมาดูตัวอย่างในชีตของเราบ้างนะคะว่าจะต้องทำอย่างไร ยังใช้หลักการเดิมนะคะถ้ามีล็อกอยู่ข้างเดียวเราจะจับเลขยกกำลังเนาะดังนั้นค่ะตัวนี้ก็คือเป็นล็อกของคำตอบคำตอบเขาก็คือ 3x กำลัง2บวก 2x ลบ4ค่ะฐานเขาก็คือเป็นฐาน10นะคะแล้วก็ยกกำลัง0ดังนั้นตัวนี้มันก็คือ 3x กำลัง2บวก 2x ลบ4 3x กำลัง0 10กำลัง0ก็มีค่าเท่ากับ1นะคะย้ายมาค่ะกลายเป็น 3x กำลัง2บวก 2x ลบ5เท่ากับ0แยกออกมาเป็น2วงเล็บค่ะเป็น 3x บวก5กับ x ลบ1เท่ากับ0ดังนั้น x ได้2คำตอบค่ะก็คือ x เท่ากับ1แล้วก็ x เป็นลบ5ส่วน3ทีนี้นักเรียนสังเกตว่าในนี้มันเป็นหลังล็อกมันเป็นสมการกำลังสองดังนั้นก็ต้องแทนทั้ง2ตัวเลยนะคะก็คือแทน x เท่ากับ1ค่ะนักเรียนก็ลองแทนเข้าไป x เท่ากับ1ค่ะก็จะกลายเป็น3คูณ1กำลัง2ได้3ค่ะบวกกับ2แล้วก็ลบกับ4ค่ะซึ่งมันก็คือเท่ากับ1ดังนั้นมันก็คือมากกว่า0ใช้ได้นะคะต่อไปแทนอีกตัวหนึ่งค่ะก็คือ x เท่ากับลบ5ส่วน3ค่ะนักเรียนก็เอาลบ5ส่วน3แทนเข้าไปก็จะกลายเป็น3คูณอยู่กับเท่าไหร่เอ่ย25ส่วน9ปะยกกำลัง2เนาะแล้วบวกกับ2บวกเจอลบเป็นลบนะคะ ขอเป็นลบไปเลยแล้วกัน บวกเจอลบเป็นลบกับ2 5ส่วน3แล้วก็ลบกับ4ดังนั้นค่ะมันก็จะได้เป็นตัดกันเนาะนี้เหลือ3ค่ะก็กลายเป็น25ลบ2คูณ5เป็น10ค่ะลบ12แล้วส่วนด้วย3ซึ่งมันก็คือเป็น25ลบ10เหลือ15 15ลบ12เหลือ3ได้เป็น3ส่วน3ตอบเท่ากับ1ค่ะดังนั้นตัวนี้ มันเป็นหลังล็อกนะคะหลังล็อกก็คือมันก็เลยทำให้ได้มากกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะหลังล็อกต้องมากกว่า0มันก็มากกว่า0จริงนะคะแล้วก็ไม่เป็น0ด้วยดังนั้นข้อนี้นะคะนักเรียนก็เลยตอบได้ทั้ง2ตัวเลยค่ะก็คือ x เท่ากับ1แล้วก็ x เท่ากับลบ5ส่วน3ค่ะ ข้อที่2ค่ะนักเรียนจะเห็นว่าทั้ง2อันนี้มันเป็นฐานเดียวกันแล้วเนาะนั่นก็คือฐาน3นะคะพอมันเป็นฐานเดียวกันเสร็จปุ๊บนะคะมันลบกันอยู่นะคะเราก็ใช้สมบัติ ผลต่างของล็อกจะเท่ากับล็อกของผลหารนะคะดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เลยจะได้เป็นล็อกฐาน3ของ x ลบ1ส่วนด้วย 2x บวก1ค่ะเท่ากับลบ1นั่นเองมันมีล็อกเพียงข้างเดียวนะคะดังนั้นเนี่ยนักเรียนก็ใช้สมบัติของเลขยกกำลังนักเรียนก็จะได้ว่าเป็นล็อกของคำตอบค่ะก็คือ x ลบ1ส่วนด้วย 2x บวก1แล้วเท่ากับฐานของ x โปจะเป็นฐานของล็อกด้วยดังนั้นตัวนี้มันก็คือเท่ากับ3ยกกำลังลบ1นั่นเองพูดง่ายๆนะคะว่ามันก็คือ x ลบ1ส่วนด้วย 2x บวก1เท่ากับเศษ1ส่วน3นั่นเองค่ะนักเรียนทำการคูณไขว้ค่ะจะได้เป็น 3x ลบ3เท่ากับ 2x บวก1ค่ะดังนั้นนะคะแก้สมการนักเรียนจะได้เป็น x เท่ากับ4ซึ่งตอนนี้พอเราแทนค่าดูนะคะมาลองแทนค่ากันเลยค่ะ ถ้าเราแทน x เท่ากับ4ลงไปค่ะ4ลบ1ได้เท่ากับ3แสดงว่าหลังล็อกมันก็ไม่เป็น0แล้วมันก็เป็นจำนวนจริงบวกแล้วเนาะ4คูณ2เป็น8ค่ะ เนาะ4มันเป็นอย่างนี้2คูณ4บวก1นะคะ2คูณ4เป็น8บวก1เป็น9ดังนั้นหลังล็อกก็คือใช้ได้ทั้ง2ตัวเลยนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ x เท่ากับ4ค่ะ ไปดูข้อที่3บ้างค่ะโอ้โหมากันทั้งเป็นพวนๆแบบนี้แถมยังมียกกำลังอีกนะคะก็เหมือนเดิมค่ะใช้หลักการ นักเรียนมองยังไง มองตัวนี้เปรียบเสมือนอะไรลูก เปรียบเสมือน x จำได้ไหมมองตัวนี้เปรียบเสมือน x นะคะเสร็จแล้วค่ะนักเรียนก็ใช้ สมบัติของล็อกค่ะแปลงให้เป็นเลขยกกำลังนักเรียนจะได้เป็น ล็อกของคำตอบดังนั้น x ทั้งก้อนนี้ที่ครูไฮไลท์อยู่ มันก็คือคำตอบใช่ปะ ดังนั้นมันก็คือล็อกฐาน3ล็อกฐาน2ของ10ยกกำลังล็อก x กำลัง2ลบ7แบบนี้ใช่ไหมคะทีนี้ฐานของ x โปก็คือ9ค่ะ แล้วยกกำลัง0เพราะฉะนั้นก้อนนี้ทั้งก้อนนะคะก็เลยมีค่าเท่ากับ1เนาะ9ยกกำลัง0มีค่าเท่ากับ1ดังนั้นครูลบตรงนี้ออกไปเลยนะและให้มันเท่ากับ1ไปเลยนะเพราะมันคือ9กำลัง0ถูกต้องปะเสร็จแล้วก็ใช้เหมือนเดิมนักเรียนก็มองไล่ลงมาอีก แสดงว่าต่อไปนี้นักเรียนก็มองตรงนี้เปรียบเสมือนอะไรลูกเปรียบเสมือน x นะคะไฮไลท์สีเขียวทีนี้นักเรียนก็จะได้เป็น อะไรยกล็อกของคำตอบค่ะล็อกของคำตอบก็คือล็อกฐาน2ล็อก10ยกกำลัง x กำลัง2ลบ 7x ค่ะเท่ากับ3ยกกำลัง1เนาะ3ยกกำลัง1ก็คือเท่ากับ3ดังนั้นครูไม่เขียนนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะมองก้อนต่อไปค่ะมองตรงไหนเปรียบเสมือน x อีกคะ แน่นอนค่ะว่าก้อนนี้เปรียบเสมือน x ดังนั้นค่ะข้อนี้นะคะนักเรียนก็จะได้เป็น10ยกกำลัง ล็อก x กำลัง2ลบ 7x ค่ะ เท่ากับ2ยกกำลัง3ดังนั้นเนี่ยเราใช้สมบัติล็อกตรงนี้นะคะที่บอกว่าถ้าฐานเหมือนกันตรงนี้กับตรงนี้เหมือนกัน จะตอบเป็นตัวบนได้เลยเนาะก็คือตรงนี้ก็กลายเป็น x กำลัง2ลบ 7x เท่ากับ8ค่ะย้ายมาค่ะนักเรียนก็จะได้เป็น7 x กำลัง2ลบ 7x ลบ8เท่ากับ0ค่ะแยกออกมาเป็น2วงเล็บค่ะนักเรียนก็จะได้เป็น x ลบ8กับ x เท่าไหร่ลูก บวก1ค่ะเท่ากับ0 x ของนักเรียนมีได้เป็น2คำตอบคือ x เท่ากับลบ1แล้วก็ x เท่ากับ8ค่ะเสร็จแล้วค่ะนักเรียนก็ต้องเอาลบ1กับ8ไปแทนลองไปแทนดูนะคะถ้าครูแทน x เป็น ลบ1ค่ะ ใช่ป่ะเราได้ลบ1เนาะอ่ะลบ1กำลัง2ก็ได้1ค่ะ เนาะได้1เสร็จแล้วก็เอาลบ1ไปแทนข้างหลังก็กลายเป็น1บวก7ก็เท่ากับ8มากกว่า0ใช้ได้ค่ะต่อไปครูเอา x เท่ากับ8ไปแทนค่ะก็จะกลายเป็น8กำลัง2 64ลบกับ8คูณ7ได้เท่าไหร่คะ8 7 56ค่ะดังนั้น64ลบกับ56ค่ะเท่า64ลบ56เท่ากับ8ก็ยังเป็นจริงอยู่นะคะเพราะว่าหลังล็อกเขามากกว่า0แล้วก็ไม่เป็น0ดังนั้นค่ะข้อนี้เราก็เลยใช้ได้ทั้ง2ตัวเลยก็เลยตอบให้ทั้ง2ตัวเลยนะคะว่า x เท่ากับลบ1แล้วก็ x เท่ากับ8ค่ะ นี่นะคะก็คือคำตอบของข้อนี้นะคะข้อที่3ค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่4ค่ะข้อที่4โอ้มีล็อกกี่ข้าง2ข้างฐานเหมือนกันไหม ฐานไม่เหมือนกันนะระวังด้วยนะคะเราต้องปรับให้ฐานเหมือนกันก่อนนะ อ่ะเริ่มค่ะ เริ่มเลยนะ นักเรียนจะเห็นว่า ฝั่งนี้ค่ะมันก็คือ3ยกกำลังเศษ1ส่วน2อ่ะเขียนก่อนมันก็คือล็อกของ 2x บวก1ค่ะ ฐานเป็น3ยกกำลังเศษ1ส่วน2ค่ะเท่ากับ เท่าไหร่ลูก ทีเนี้ยครูต้องการให้ฐานมันเท่ากันเอานี้ก่อนนะลบลอกมาเหมือนเดิมก่อน เป็น x กำลัง2บวก 6x บวก2แบบนี้ค่ะตัวนี้เป็น3กำลังลบ1ใช่ป่ะเศษ1ส่วน3ไงมันก็เป็น3กำลังลบ1นักเรียนสังเกตนะครูจะตบเลขนี้โดยใช้สมบัติล็อกนะคะตบออกมามันก็จะกลายเป็น2ส่วน1ใช่ป่ะ2ล็อก2กำลัง x บวก1แบบนี้ไม่ใช่ค่ะ 2x บวก1ฐาน3เพราะครูตบไปแล้วไงทีนี้ตัวเนี้ยครูจะตบกลับเข้าไป ตบกลับเข้าไปนะ เป็นแบบนี้นะคะปั๊บ เอาลบตบเข้าไปค่ะดังนั้นเนี่ยตัวนี้มันก็เลยจะกลายเป็น เท่าไหร่ลูก ลบ1ตัวนี้ค่ะถ้าครูตบให้ไปอยู่ด้านล่างได้ปะ ก็จะกลายเป็นล็อกของ เท่าไหร่คะ3ยกกำลัง ลบ1ทั้งหมดยกกำลังลบ1อีกรอบใช่ไหมเพราะครูตบลบออกไปนะคะ เสร็จแล้วฐานเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบนี้แล้วนะตบ2กลับเข้าไปอีกดังนั้นตัวนี้ก็เลยได้เป็นล็อก ของ 2x บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2ฐาน3เท่ากับล็อกของ x กำลัง2บวก 6x บวก2ฐาน3ฐานเท่ากันแล้วใช่ไหมคะเสร็จแล้วเราก็ตัดล็อกทิ้งได้เลยนะคะ ฐานเท่ากันแล้วมีล็อกทั้งสองข้างปลดล็อกทิ้งค่ะปลดล็อกทิ้งทีนี้ฝั่งนี้มันก็คือกำลังสองสมบูรณ์เพราะฉะนั้นหน้ากำลังสองก็คือ 4x กำลังสองค่ะ บวก2หน้าหลังก็คือ 4x ค่ะบวกหลังกำลังสอง ส่วนฝั่งนี้ค่ะก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก 6x บวก2ย้ายข้างไปค่ะก็จะเป็น 3x กำลังสอง ลบ 2x ลบ 2x ลบ 1 เท่ากับ 0 แยกออกมาเป็น 2 วงเล็บค่ะ นักเรียนจะได้เป็น 3x บวก 1 คูณอยู่กับ x ลบ 1 เท่ากับ 0 ค่ะ โอเคนะ ดังนั้นค่ะ ข้อนี้นะคะ นักเรียนจะได้ x 2 คำตอบค่ะ ก็คือ x เท่ากับ 1 แล้ว x เท่ากับลบ 1 ส่วน 3 เสร็จแล้วเราได้เสร็จต้องไปทำไงต่อ ลองไปแทนเนาะ ถ้า x เป็น 1 ค่ะ x เป็น 1 x เป็น 1 ก็กลายเป็น 2 คูณ 1 ได้ 1 บวก 1 เป็น 2 x เป็น 1 ใช้ได้ค่ะ ต่อไป x เป็นลบ 1 ส่วน 3 ค่ะ x เป็น 1 ลบ 1 ส่วน 3 ก็จะกลายเป็นลบ 2 ส่วน 3 ตัวนี้ก็ได้ลบ 2 ส่วน 3 บวกกับ 3 ส่วน 3 ก็ยังได้เป็น 1 ส่วน 3 ก็ใช้ได้ค่ะ เอา x เป็น 1 ค่ะ อ๋อ เป็นบวกหมดอยู่แล้ว อันนี้ 1 นะคะ บวก 6 บวก 2 ก็ได้เท่าไหร่ละ ได้ 9 ใช้ได้ค่ะ 1 กำลัง 2 นี้ก็กลายเป็นเศษ 1 ส่วน 9 บวกกับ 6 ส่วนลบ 3 บวก 2 6 ส่วนลบ 3 มันก็คือลบ 2 ก็ยังได้ 1 ส่วน 9 อยู่ ก็ยังใช้ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบ x เท่ากับ 1 แล้วก็ x เท่ากับลบ 1 ส่วน 3 ค่ะ อ่ะ ทีนี้มาการบ้านแล้วเนาะ การบ้านนะคะ ก็คือจะให้นักเรียนทำหน้า 45 46 นะคะ ข้อ 1 ค่ะ ถึงข้อที่ 11 แบ่งครึ่งเนาะ มันมี 2 ข้อ เอ้ย มันมีทั้งหมด 22 ข้อนะคะ ส่วนตัวอย่างที่ 2 นะคะ เดี๋ยวครูจะพูดครั้งหน้านะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมทำการบ้านนะคะ